สวัสดีครับ อยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีแต๋นอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถของเสี่ยหม่ำทับสวายห้วยแถลงนะครับ เครื่องเครื่องร้อยเจ็ดห้า Isuzu นะครับ อีแต๋นแถวนี้มีแต่เครื่องหกสูบเลย <laughs> โอ้ ซ้ำสิบล้อแล้วครับ ว่าสี่สูบหลายแล้วซ้ำหกล้อนี่บ่แม่นนะครับ ความใหญ่ก็ส่ำๆคันนี้ครับ
แต่ว่าคันนี้ยาวกว่าคันนี้ แต่ว่าแคบกว่าคันนี้
อ๋อ
ห้าสิบต่ออีกสี่สิบ
สี่เมตร อ๋อ เป็นสี่เมตรเก้าสิบ คอกนี่ยาวสี่เมตรเก้าสิบ แต่ว่าความแคบนี่แคบแคบกว่าแคบกว่าคันนี้
คันนี้ห้าเมตร
อันนี้สองเมตรเท่าใดครับนี่
เอียง
ไอ้ความยะความกว้างมัน
สองเมตรสามสิบห้าคันนี้สองเมตรสามสิบ
อืม
กว้างกว่าคันนี้แค่ห้าเซน
ซ้ำหกล้อครับใหญ่กว่าหกล้ออีกเลยครับเพราะเห็นใส่หลายกว่าอีกอันนั้นเสียน็อตใส่ไปสิบแปดตันแล้วนะใส่อ้อย
อันนี้ก็ต้องถามคุณหม่ำนะแบกมาแล้วมั้ง
ยางเก้าเบรกจิฟฟี่ เกียร์นี่นะสิเป็นเกียร์ Rocky เนาะ แล้วก็เกียร์กลาง เฟืองท้าย เอฟ สิบแปด ของสิบล้อบ่แม่น F ธรรมดาหกล้อเด้อครับเด้อ มีแต่อันนี้จัดเต็ม โอ้เพิ่นแต่งทางกระจกมื้อนี้สิมาใส่ไฟ โอ้ที่เด็ดเลยเด้อครับอีแต๋นที่เด็ดทวีสงเคราะห์เดี๋ยวยามขายอ้อยเดี๋ยวสิไปนำเพิ่นอยู่ดอกโอ้ก็โซนนี้กระจกนี่ก็เป็นกระจกอะคริลิก กันฝุ่นกันแมงอืมบ่ธรรมดาครับ นี่นะครับสองคัน